อ่ะเอาละครับ โอเคผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผม พามาดู บูมยาวครับวันนี้ครับ แคทบูมยาวครับโอ้มองเห็นมาพอดีเลย จัดเลยสิครับผมรออะไรครับ ไม่ได้เห็นนานแล้วบูมยาวเลย <laughs> อาจจะอยู่ไกลนิดนึงครับผมเพราะว่ามัน ข้ามไปไม่ได้ครับ บูมยาวครับนี่ครับสาวได้สาว เราจะไปดูตรงไหนดีเนี่ย บูมยาวครับ พวกจีไม่มีฟันนะผม ตรงนี้มันไกลเกินไปเดี๋ยวเราพาไป ดูฝั่งนู้นกัน ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ บูมยาว เขาน่าจะมาลอกเอาไอ้ ผัก เนี่ยพวกไอ้ต้นเนี้ยนะผมเขาน่าจะมาลอกเอาตรงนี้นะครับ อันนี้ดินอ่อนๆครับสามารถขุดได้สบายครับ ล่ำเลยครับผมนะ วันนี้รถทำงาน3คันครับหนุนนอกนั้นจอดหมดแล้วผมนะเห็นไหม อ๋อรถเอ้ยมี4คันนู้นตรงนู้นอีกครับผมนะเห็นไหมนู่น นู่นนู่นนู่นน่าจะเห็นไหม <laughs> เห็นไหมก็ไม่รู้นะ นะผม เราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าครับเดี๋ยวเดินอ้อมไปฝั่งนู้นกันนะผมไปเดี๋ยวตัดวิดีโอไว้ตรงนี้ครับผมมาดูนะครับ เสียงผมอาจจะ ไม่เสียงไม่ดีนะครับ ก็ฟังแต่เสียงรถเรามาดูใกล้ๆเลย <laughs> อย่างใกล้ น่าจะไม่มีแอร์นะครับ โอ้ยบูมยาว โอ้มันยวบยาบยวบยาบเลยครับดินนะ โอ้มีเหล็กถ่วงด้านหลังเพิ่มเติมอีกนะครับ สงสัยจะกระดก วันนี้แดดออกครับวันนี้ วันที่เท่าไหร่วะ22นะครับผม คลิปนี้อาจจะได้ลงวันที่ ไม่รู้สิน่าจะลงวันนี้แหละนะครับผมนะ ลงวันนี้แหละไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละนะครับผม22 23นะครับแดดออกครับ วันแรกเลยยังหลังจากที่ฝนโอ้โห ตกมาเป็นอาทิตย์ครับ มีปลาไหลหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเขาน่าจะมาลอกตรงนี้ครับผม เผื่อเราได้จับปลาไหลนะครับ ไม่ใช่หรอก มาดูฝั่งนี้นะครับ โอ้ฝั่งนี้แดดส่องว่ะทุกคน โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย ชิวๆเพลินๆครับเนี่ยบูมยาวครับเป็นไงล่ะแค่ 320D ดีเฉยๆเนี่ยว่ะ 320D ถ้าไม่ดีเขาคงไม่เอามานะครับ มีอะไรพอที่จะเป็นร่มได้ไหมวะมันไม่มีร่มไม่มีต้นไม้สักต้นเลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่ก็ทำที่ยืนนะครับ ทำที่ยืน นี่ถ้าจะลอกตรงนี้นี่บูมสั้น ถ้าจะเอาไอ้แค่ ไอ้ต้นในนี้ขึ้นนี่บูมสั้นก็ทำได้นะครับ เขาน่าจะทำมากกว่านั้นนะครับ เอาบูมยาวมาเลย ฟังแต่เสียงรถนะผมเสียงผมอาจจะมันไม่ค่อยเข้าไมค์นะครับเพราะว่า ไอโฟนมันอัดเสียงไม่ดีนะครับเก็บแต่เสียงรถแต่เสียงรถนี่สุดยอดดังดีมาก ผมก็แบบ60 เฟรมไปเลยเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอา30 เฟรมนะเพราะเครื่องมันร้อนนะครับ <laughs> คลิปแรกเอา60 เฟรมไปก่อนสวยๆนะ นี่ครับดูกันเพลินๆลื่นๆไปดิ โอ้แรงนะ บูมยาวนี่จะค้ำบิดตัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันหักครับผมเดี๋ยวบูมมันหักนะครับ มองไม่เห็นว่ะ โอ้ทางนี้ยุบยาบยุบยาบเลยนะครับ น่าจะเป็นรถบริษัทนะครับ เพราะว่าแบบพนักงานนี่เขา ใส่ safety ใส่ชุดอะไรเหมือน บริษัทเลยนะครับ อ้าวล่วงลอกคลอง ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ ผมยังไม่รู้งานอะไรผมอ๋อเขาเพิ่งลง trailer เมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ ยังไงเนาะบัดนี้เนาะ กำลังคิดพินิจพิจารณา นะครับ เฮ้ยจ้วง แล้วว่ะทุกคน เอาแล้วว่ะอ๋อเขาจะเอาดินตรงนั้นขึ้น โอ้ยาวชิบหายเลย โอ้ โคตรยาวนะครับ โคตรยาวอะ <laughs> ยังยาวอ่ะโอ้ สบายสบายเลยวะ <laughs> ยังยาวนะผมนะ นู่นอ่ะ ยังยาวนะครับโอ้โหสุดยอดเลย ยังยาวอ่ะทุกคนยังยาวเลยครับ ดินอ่อนๆสบายครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าดินแข็งนี่ไม่ได้นะครับดินแข็งนี่ตักไม่ได้นะครับ เขาว่าอย่างนั้น อ๋อคือมันยาวครับแก ยาวมากครับพูดแล้วโอ้โห โอ้กระดกเลยนะครับทุกคน มันยาวเกินนะครับ อย่าบอกนะว่าจะขุดมาลอง ทางเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดสัก2คลิปก็พอนะผมนะสัก2คลิปนะครับ โอ้โหอย่างยาว <laughs> อันนี้ก็สุดแล้วนะครับ สุดแล้วได้เท่านี้แหละ เฮ้ยอะไรวะปลาไหลเหรอ อ๋อนึกว่าปลาไหล <laughs> นึกว่าเจอปลาไหลครับ เออ นี่เห็นไหมเห็นไหมอ๋อนี่อันนี้เหลือนิดนึงนะครับเหลือนิดนึง นี่สุดแล้วครับผมสุดแล้วนะเนี่ยได้แค่นี้แหละนะครับ สุดแล้ว นี่ครับ กระดกเลยนะครับ เบาเครื่องแล้วจอดครับเรียบร้อยครับ จอดครับเรียบร้อยครับ
เอ้ยบอกกินพอดีทั้งไรเลย
<laughs> คนขับ
ไม่ยัง
รถไทยเบิ้งไปซื้อครับ
เอ๊ะ
เบิ้งซื้อครับ
เอ๊ะ
บูมยาวนะ มันลอกนี่ครับเนี่ย
ครับ
โอ้
มันรอไงเพิ่นสิตั้งสูบ มีสูบน้ำ
เอาน้ำออกแล้วก็ดินถมเหรอ
ฮะ
แล้วก็ถมดิ
บ่ไปเจอน้ำเขาบ่ดิ
อ๋อ
ผมยืนพอดีเลย
มันหยบหยาบหยบหยาบ
มันเป็นคลองแหละช่วงนี้ เขาถมดินได้ที่เขาดินลงไป
เขาจะ ทำที่ตั้งสูบ ซิ่ง สูบซิ่งก็อยู่ฝั่งนู้นนะผมนะ ไปเพลินๆเลย ยาวๆไปเลยนะครับ มันที่ยืนไม่ดีครับมันบูมยาวได้ครับมันก็เลยยวบยาบยวบยาบครับ เป็นบูมยาวด้วยนะครับ ถ้าเป็นบูมสั้นนี่ไม่เป็นไรครับ บูมยาว โอ้ดูเพลินๆแล้วผมเอาแบบยาวๆไปเลยเนาะ นะครับ เอาแบบยาวๆไปเลย ดูไปแบบเพลินๆยาวๆชิวๆนะผมนะ แม่ ยบยาบยบยาบนะครับ ดินมัน เป็นดินถมใหม่ครับทุกคนครับแล้วก็มันเป็นดินคลองด้วยครับ เนี่ยเป็นทรายแบบ ทรายเปียกนะครับ นู่นน่ะนู่นน่ะ มีแต่โคลนนู่นน่ะโอ้โห โอ้กระดกอย่างเดียว บุกี้ใหญ่ด้วยครับ สุดแล้วเหลือนิดนึง นิดนึงก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห ตัวกระดกเลยครับเห็นไหม <laughs> ตัวกระดกเลยนะโอ้โห ยังแจ่มอ่ะ ทรายล้วนๆนะครับแม่ก็ นู่นอะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นตุดมันกระดกไหมเนี่ยมันทำไมมืดจังวะ เราจะอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับผม อยู่คันนี้สักพักหนึ่งนะครับ นี่โอ้ย ยบยาบยบยาบครับ นู่นอะยืนแป๊บเดียวยุบแล้ว ประมาณ22 ตันนะทุกคนนะ รถคันนี้นะครับ22 ตันนู่นแหละนะครับ มันเป็นบูมยาวนะครับ โอ้โหโคตรสูงอ่ะ แหมผมไม่เคยถ่ายนานขนาดนี้นะ เอาไปดูกันไปยาวๆเลยครับ อ๋อดินแห้งไปใส่นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับบูมยาวก็ ไม่เห็นนานแล้วแหละนะครับผมก็นานๆครั้งนะครับมันอดใจไม่ไหวนะครับ <laughs> โอ้โหดูด้านหลังยุบแล้วนะเห็นไหม นี่ครับโอ้โห โอเคเราตัดไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาต่อคลิปครับผมนะ เอายาวๆไปเลยนะครับ แหม เพลินๆไปเลยเนาะโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ